มูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า ขอเชิญร่วมงานวันปันน้ำใจให้ชาวกำพร้า ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ ภัตตาคารสินธรสเต็กเฮาส์ ฮัจยีอามีน นิรภัยจิต ประธานในพิธี ฮัจยีพันตำรวจเอกภูเบศรเส้นขาว ประธานจัดงาน รับฟังการเสวนาในหัวข้อเรื่อง ประวัติศาสตร์ นบีมูฮัมมัดกับเด็กกำพร้า โดยอาจารย์อับดุลฮามิดดาราฉาย อาจารย์อับดุลชุกุรยุทธกาศ อาจารย์อัชรีเรืองปราด ต่อด้วยการบรรยายในหัวข้อเรื่อง มุสลิมบาลานา กับหลักศรัทธาที่หลากหลาย โดยอาจารย์อามีนเหมเสริม อาจารย์ฮะบีบุลลอฮ์ศรีอุทัย อาจารย์ยะฟัรรื่นพิทักษ์ อาจารย์สุไลมานมานยาซิ รับฟังการเสวนา โดยอาจารย์อดัมพรภาพงาม อาจารย์ฮับดุลฮากิมมังเดชะ อาจารย์มูฮัมหมัดสุคนทสุปมาน ต่อด้วยการบรรยายพิเศษในหัวข้อเรื่อง อิสลามกับประเพณี โดยอาจารย์ฟาริดเฟนดี อาจารย์อับดุลลอฮ์สุไลมัด และอาจารย์อามัดก้อพิทักษ์ อาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ มาร่วมปันน้ำใจให้ชาวกำพร้า